สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนครับแฟนเพจบ้านสมหวังชาแนล มื้อนี้บ้านสมหวังชาแนลพาพี่พาน้องมา เลาะชมควายงามๆนะครับที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านหนองแกตลาดชมภูบุตรพี่น้อง มื้อนี้ก็ตรงกับเสาร์วันเสาร์ที่1เมษายน 2566 เป็นวันแรกของเดือนเมษายนเนาะพี่น้องเนาะนะครับผมแล้วก็เป็นมื้อที่ชาวไทยเฮา นะครับมีความหวังแล้วพี่น้องมื้อนี้ นะครับมีความหวังผู้ใดโชคดีก็ จะเป็นเศรษฐีนะครับผมมื้อนี้นะครับผมผู้กำลังเสี่ยงโชคกันอยู่ <laughs> ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังชาแนลจงมีแต่ ผู้โชคดีแล้วพี่น้องโชคดีทุกผู้ทุกคนเนาะพี่น้องเนาะนะครับผมเราก็มีความหวังกันมื้อนี้แล้วพี่น้องนะครับผมเดือนละ2เทื่อ
ว้าวเบิดเนาะ
เอารางวัลที่1ก่อนกันแล้วบ่ <laughs> บ่เอามันหมานทุกคนทุกคนมันหมาน
เอา 52
โอ้มาเบิ่งควายงามมาเนี่ย ควายใหญ่ควายงามพี่น้องมาเบิ่งขออนุญาตคนไทยทำ ขออนุญาตครับ บู ฮะ บ่ครับบู๊ยไล่แล้วจังไดครับนี่ มีแต่ตัวใหญ่ๆแสนกว่าเพิ่นเสียดายเพิ่นบ่มีเบอร์โทรพี่น้อง บักใหญ่เลยนะครับผม อ้ายแม่บักใหญ่เจ้าเพิ่นบ่มีเบอร์โทรเพิ่นก็เลยบ่สะดวกให้ข้อมูลพี่น้องแต่ว่าใหญ่แฮงควายเพิ่นนะครับผมว่าจะเปิดกล้องกับควายงามเดี๋ยวเพิ่นบ่มีเบอร์ งามอยู่ควายเพิ่นพี่น้องอ่ะ มาบ่เป็นหยังครับพี่น้องอ่ะสวัสดีครับขออนุญาตครับผม แม่สาวทั้งสองเนี่ยนะครับเนาะแม่สาวทั้งสองแม่สาวหน่อยทั้งสองพี่น้อง สีสันดีนะครับผม สีดอกเหล้างามๆควายแม่สาวหน่อยตัวนี้พี่น้องประมาณ2 ปีได้แล้วเด้เนาะ2 ปีได้พร้อมผสมพี่น้องแต่ว่างามอยู่พี่น้องควายงามสูง130บวกความสูงเพิ่นพี่น้องต้นโตดีนะครับผม เบิ่งถ่ายนะครับผม เบิ่งถ่ายงามนะครับผมทั้งสองแม่นะครับผม สูสีกันนะครับสูสีกัน ทั้งสองแม่สูง130สูสีกันต้นโตต้นนี้ดีกว่ามาฟังราคาเพิ่นเปิดจังไหนเนาะครับ
ได้ละ35ครับ ต่อรองเลย
35ท่อกันบ่ครับโอ้ต่อรองได้ไล่ละ35เพิ่นว่าต่อรองได้อันมากวนเพิ่นละ <laughs> มาคูน้อยมากวนเพิ่น ไล่ละ35พร้อมผสมทั้งสองตัวพี่น้อง สูสีกันควายสาวนะครับผม พอซื้อพอต่อรองพี่น้องไล่ละนะครับผมถ้าซื้อเป็นแพ็คก็ถือลงอีกเนาะ
งานรถได้อีก
ต่อรองได้อีกลดได้อีกเพิ่นว่า ฝากเบอร์โทรนะครับ
065 613
065 613
5701
5701จากไสเฮ้
จากโกสุมครับ
โกสุมพิสัยสารคามพี่น้องนะครับผมได้มาสองแม่สาวเปิดคลิปสองแม่สาวงามๆพี่น้อง ผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองตามเบอร์โทรที่เพิ่นฝากไว้ขอบคุณหลายๆครับผมมันมาน ย่างต่อพี่น้องมื้อนี้ก็ดูคึกคักพอสมควรพี่น้อง นะครับดูคึกคักพอสมควรเบิ่งบรรยากาศ นะครับผมการซื้อการขายนะครับผมที่ตลาดนัดโคกระบือ ชมภูบุตรเนาะพี่น้องเนาะ ก็ฝากอีกครั้งหนึ่งซอยกันกดไลค์กดแชร์ให้นำแน่พี่น้องนะครับผม เพิ่นจะเอาขึ้นรถบ่ควายขึ้นรถ โชคดีแล้วบ่ครับ มันแล้วบ่
ได้ครับได้
ขออนุญาตเนาะแม่บักใหญ่ท้องเด้เนาะนี่เนาะ
บ่ได้ท้องครับ
เฮ้ยท้องว่างบ่ป้าโธ่ คือใหญ่ครับพี่น้องควายใหญ่แต่ว่าบ่สูงปานใดเนาะ130เท่าใดความสูง
บ่แน่ใจเลยครับต้องวัดเบิ่ง
ฮะ โอ้บ่ทันได้วัดอยู่แต่ว่าประมาณละ135บวกพี่น้องแต่ว่าโตใหญ่แฮงพี่น้องเบิ่งวงเขา หน้าตาโอ้ยสุดยอดเลยนะครับผมใหญ่แฮง ว่าจังได๋มาใหญ่พี่น้องต้นโตท้องอ่าง ท้องอ่างลางเพิ่นบ่ ว่าบ่ทันท้องแต่ว่าผมว่ามันคือเป็นตาควายท้องครับเนาะคือจังควายมีท้องครับโอ้ยเบิ่งขาวเพิ่นพี่น้องหน้าอกเพิ่นกว้างขนาดเลย นะครับผมใหญ่เปิดเท่าไหร่ฮึ
เปิดไป90,000ครับ
90เพิ่นเปิดไว้พี่น้องเอาเป็นแม่พันธุ์ได้สบายเลยพี่น้องพอใหญ่ เป็นตาจ่ายลูกดีพร้อมผสมเลยเพิ่นแยกลูกมาพี่น้องใหญ่แฮงนะครับผมพี่น้อง90เต็ม ตัวเดียวนี่บ่
ตัวเดียวครับตัวเดียว
โอเคฝากเบอร์โทรนะครับมัน
084
084
924
924
7730
7730ห้อย
ห้อยหินครับ
จากใจเหรอ
ร้อยเอ็ดนี่
ร้อยเอ็ดเท่านี่เนาะอุ้ยพี่น้องขออนุญาตทางนี้เนี่ยบื้อแม่บักใหญ่ท้องอ่างล่างนี่พี่น้องเป็นตาใจลูกดีเบิ่งเต็มโตควายตัวนี้พี่น้อง ใหญ่แห้ง90เพิ่นเปิดไว้พี่น้องต้นโตดีหางดีเครื่องดี นะครับผมพร้อมผสมเลยขอบคุณหลายๆหมานครับผม อย่างต่อพี่น้อง 057
1821
เอาทบทวนใหม่กันนะมันขาดตอน
063
063
057
057
1821
1821ควายหอยเทียมมีตาตัวผู้พี่น้องบักผู้น้อย 17,500 ทั้ง3ตัวเพิ่นได้มากมื้อนี้อ่ะ ขอบคุณหลายๆหมานเด้อ โอเคสองตัวมันงามพี่น้องเพิ่นกำลังต่อรองกันอยู่เดี๋ยวสิขออนุญาตเพิ่นนะผมเพิ่นกำลังต่อรองกันอยู่
มันเลยบ่สามารถนะ
เพิ่นกำลังต่อรองกันบ่
ลูกขอตัวนึง
เพิ่นกำลังต่อรองกันบ่ โอ้ต่อรองกันบักผู้น้อยสองตัว
ลูกครับ
เปิดไล่ละจังได
มันเล่มเงินอีพอไปหลายโพด
ไล่ละเท่าไหร่
อันนี้ขาย13,000
13,000ครับเท่าไหร่
ตัวนี้ห้อง15ครับผม
15 13กับ15 ได้กันแล้วบ่
แม่น ยังบ่ให้12เลยไหมมันตัวนี้ขาย13คนไหม
ไปไหน12
ตัวนี้ไปบ่
เออใกล้สิได้กันละตัวล่ะ
โอ้มันบ่สปีก
ได้ใกล้สิได้กันแล้ว
แต่มันสปีกมันไปทั้งสองแล้ว
13กับ15 ว่าหัวหลุนโอ้
ไปแล้ว เหลือ3,000ไป
นั่น
ลูกแดงว่าเต็มรถ ใจลูกกับมันตัวสเปกนี่ละเออ
โอ้คันงัวบ่มีเขาบ่นี่สบ่สเปกเพิ่นเป็นจังได
เพชรบุรีมันมักแก่ๆนะ
โอ้ โอ้มักงัวแจอ๋อ
แก่ก็ล่ะมันหัวหลุนบ่
เพิ่นมาจากนายห้าง มาจากเพชรบุรี
ราคาหมื่นกว่าบาท
หมื่นกว่าบาท 13 15 เพิ่นเปิดไว้ เพิ่นกำลังต่อรองกัน สิได้กันอยู่ดอก ราคาใกล้กันล่ะ จักหน่อยเพิ่นก็ยับใส่กันพี่น้อง
ตัวหัวโล้นไป ลูกซะไป
เพิ่นบ่เหมาใส่กันซะบ่ เพิ่นสิเอาตัวเดียว
เพิ่นขายแล้ว
โอ้ ตอนนั้นขายแล้ว โอ้ เพิ่นขายแล้ว
แต่มันสเปคคือกัน มันก็ไปนำกันแล้ว
เออ
ไปต่อเขาไปบาทได้ไป 200 เลย ไปต่อเขามัน ครับ เขาเสียไปบาท
โอ้ สเปคเพิ่นมีเขาเนาะ
ครับ
โอ้ ว่าแต่สิฮู้พี่น้อง คันงัวบ่มีเขาก็ราคาอีกจั่งหนึ่ง คันงัวมีเขาก็เพิ่นถือว่างัวแก่ ราคาก็แพงขึ้น ราคาดีขึ้นมาอีกเทื่อหนึ่ง โอ้ เนาะ
กำลังอยู่
ตัวดีเนาะ
แล้วมันเสีย
<laughs> นี่คือการต่อรองกัน นายห้างเพิ่นมา เพิ่นซื้องัวแก่ เอ้า ถ่ายทำให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งการต่อรองกัน ได้ความรู้นำพี่น้องเนาะ อ่ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อ ให้มันหมาน เอ้า ต่อกันให้มันได้ <laughs> สวัสดีครับ ขออนุญาต แม่สาวบ่
แม่สาวครับ
แม่สาว ครับ ท่านทอง
เอาพี่น้องผู้ใดซื้อแล้วนะครับเนาะ ยังพอได้มีรถ
โอ้ แยกลูก แยกลูก เพิ่นตะนอก เพิ่นตั้งตรงครับ
เอามาติดต่อ
ลูกที่เราไม่ก่อน สายงัวบามัน สายจะสูงอยู่เนาะ
เอามาก่อน
เครื่องเพิ่นดำ หางยาวล่างดินพี่น้อง หางยาวล่างดิน เครื่องดำ ต้นโตดี สูง 150 ได้ก็ นมสี่เต้าพี่น้อง นมสี่เต้าชัดเจนครับผม
ขึ้นมาหลายครับ
เบิ่งพี่น้อง
เพราะว่าใกล้สงกรานต์กันแล้ว เอาพี่น้องมีวัวมีควายครับ เตรียมหากันเข้ามาเลยครับ
ราคานำเพิ่นบาด
เอาเสาขึ้นมาเลยเด้
ราคาเพิ่น
เอาฝากบอกพี่น้องกันจะคุย
เปิดเท่าไหร่
ครับ เอาช่วงนี้อากาศมันร้อน พี่น้องบ่เข้าจะลง
35
ครับผม เขามาหาโมง 6 โมงจะเข้ามา
35
เอามาคนนั้นก็ได้เลยพี่น้องเด้อ
ราคาพอต่อรองเนาะ ผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรอง ไปเป็นแม่คอกแม่
เอามาแม่
เนื้อหนังดี
อากาศมันร้อนครับ
เอาฝากเบอร์โทรหน่อย
เอามาจะโอ้คำครับ
เดี๋ยวไปกำลัง
มาเว้นอากาศจะร้อน
รายละเอียดอีกเทื่อนึง
เอาผู้ใหญ่ไกลเดินทางมาฮอด
เอาไปเป็นแม่คอกแม่
เอาอากาศเย็นๆครับ มานั่งเล่นที่ตลาดนี่ครับ
น้ำไต้งามพี่น้อง
เอาฝากบอกพี่น้องกันทุกคนทุกคนครับ เอามีโอ้มีคนนำเข้ามาครับ
063
เอาพี่น้องเพิ่มเติมกันครับ
857
9442
9442 มาจากไส
จากศรี
ศิลาราช ศรีสะเกษ ศรีราชศรีสะ
เอาเปิดเป็นอยู่คือเก่าครับ เปิดโอกาสพี่น้องซื้อขายกัน
มาจากศรีสะเกษ 35 เพิ่นเปิดไว้
เวลาแม่บักใหญ่กันนะครับเนาะพี่น้อง
ผู้ใดสนใจก็ฝากโทรมาต่อรองกับเพิ่นได้พี่น้องครับ เป็นแม่คอกแม่คัน ขอบคุณหลายๆ ครับผม
ขึ้นมาบาทมาซองเท่านี้ครับ มีเงินมีทองมาซื้องัวซื้อควายไว้ เอาฝากบอกพี่น้องกันทุกคน
อีกแม่หนึ่ง ขออนุญาตครับ
เปิดตลอดนะครับเนาะสงกรานต์กับ
แม่ท้องบ่
เพื่อน
บัวครับ
บ่ท้องเนาะ
ครับผม
ว่าเนื้อเปิดเท่าไหร่ซ้ำนี่
เปิด36,000ครับ
36หัวสายเนื้อพี่น้องเอาไปตีเป็นราคาเนื้อเนาะ36มาจากไสเหรอ
ร้อยเอ็ดครับ
ร้อยเอ็ดเท่านี้เนาะเอาฝากเบอร์โทรเนี่ยถ้ามีผู้สนใจ
098
098
151
151
7382
7382 36บ่
แม่นครับ
36เพิ่นเปิดไว้พี่น้องแม่ใหญ่ได้อ้วนดีต่อไหลเด็กน้อยเยอะมันหน่อยแล้วเนาะมันถึงแล้วเนาะ
ครับ
จะต่อหลายเพิ่นว่าเนื้อดีพี่น้องเนื้อนี้ดีแน่นดีถ้าบ่ไก่ส่งฟรีเพิ่นว่าเอาไปแม่คอกแม่ค่ายก็ได้อยู่พี่น้องแต่ว่าเพิ่นตีเป็นราคาสายเนื้อ36เพิ่นว่านะคนพี่น้องอ่ะ งามอยู่อ่ะอย่างต่อ ดีอ่ะ ขอบคุณหลายๆมันมานะครับผม
500เท่านั้นส่งฟรี
บรรยากาศพี่น้อง นี่คือ บรรยากาศบ้านสมหวังงัวงามพาพี่พาน้องมาสำรวจราคางัวก็ได้ประมาณนี้พี่น้องบ่ได้หลายบ่ได้ครบทุกตัวแล้วเนาะพี่น้องเนาะกับฝากพี่ฝากน้องอีกครั้งหนึงซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเนี่ยนะครับผมจะคงสิพอพ่อแม่พี่น้องเพียงแค่นี้นะครับผมขอให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังงัวงามจงมีแต่ความสุขความเจริญห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆพี่น้องร่ำรวยร่ำรวยแบบนี้เป็นสิ่งกันสำหรับวันนี้คลิปนี้พอกันแค่นี้ก่อนนะครับเนาะสวัสดีครับ